ก็คือน้ำท่วมถึงประมาณฟุตบาท
น้ำในคลอง
แต่ก็ยังน้ำในคลองก็ทะลักขึ้นมา
น้ำในคลอง ดันขึ้น
แต่ว่าก็ยังใช้ชีวิตได้นะครับ ไม่
ไม่
ได้ท่วมหนัก
ใช่ไม่ได้ท่วมหนัก
เพราะว่าตัวนี่แหละครับหมู่บ้านโครงการใหม่ๆอ่ะในโครงการจะสูงกว่าข้างนอก
ลูกคอเราขึ้น
ใช่
เขาก็จะกระทบ
จะสูงกว่าชุมชน
จะสูงกว่าชุมชนฉะนั้นเนี่ย
ใช่ชุมชนเก่าจะต่ำกว่า
ก็คือขอบเรือ
ใช่ฉะนั้นเนี่ยก็จะกระทบไม่มาก
ใช่ใช่
ครับ
โอ้
ถ้าส่วนมากที่กระทบก็จะเป็นชุมชนเก่าแล้วก็ชุมชนริมคลอง
ฝั่งนี้หมู่บ้านสูงกว่าฝั่งนู้น
ครับ
กระทบเต็มเต็ม
ครับ
เดี๋ยวแพนน่าจะท่วมนะถามเดี๋ยวแพนก่อน
เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ แผนกัน
เราต้องวนอยู่ตรงนี้นานๆก่อน
เอา
แต่แม่นหนูต่ำกว่า
ต้องวนอยู่ตรงนี้นานๆอันนี้ก่อนนะใกล้แล้วเห็นไหม
นี่คือ ฝั่งโน้นฝั่งนี้
ถาม
อันนี้ก่อนเนาะ
เอาไง
เอาไหนก่อน อันนี้ก่อนใกล้กว่า อ๋อ
The Plant กิ่งแก้วเทพารักษ์นะคะ
หมู่22เหมือนกันหมู่บ้านติดกัน
หมู่ 22ฝั่งตรงข้ามกัน
ระวังรถเลี้ยว
ค่ะ ระวังรถเลี้ยวเข้าหมู่บ้านนะคะ หมู่22เหมือนกัน พื้นที่เดียวกัน นะคะ แล้วก็เมื่อกี้เนาะจากรปภ.ที่แจ้งก็คือที่ท่วมเนี่ยก็คือพื้นที่บริเวณสัญจรข้างหน้าหมู่บ้านนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูค่ะ ถ้าดูจากร่องรอยฟุตบาทแล้วเนี่ยก็น่าจะขึ้นมาระดับคืบหนึ่งเหมือนกัน
ท่วม ตะไคร้
ค่ะ
วันนี้ผมมาเก็บข้อมูล
หรือว่าตะไคร้ท่วม
น้ำท่วมข้อมูลสภาพคลองข้อมูลถนนนะครับ
วันนี้
ครับ
อยากสัมภาษณ์นิดนึงว่าวันที่น้ำท่วมหนักๆอ่ะวันนั้นอ่ะในหมู่บ้านอ่ะท่วมด้วยไหมครับหรือว่ากระทบขนาดไหนไหมครับ
เพราะว่าเป็นรอย
ขึ้นฟุตบาท
ก็น่าจะขึ้น
ฟุตบาท
ตะไคร้เห็นตะไคร้ไหม
ฟุตบาท
อ๋อมีฟุตท่วมถึงฟุตบาทเลยใช่ไหม ก็ประมาณนี้
ขึ้นถนน
แต่ไม่ได้เข้าบ้าน ลูกบ้านใช่ไหมคะ
ไม่ได้
อ๋อ
โอเค
ครับ
เป็นการท่วมเข้าไปในฟุตบาท
ท่วมแต่ว่าในโครงการคือท่วมแค่ระดับฟุตบาทก็รถยังขับได้อยู่
อืม
ยังสัญจรได้
อืม
อ๋อ
เอ๊ะแล้วตรงถนนด้านหน้านี้มันขังไหมคะน้ำหรือว่า
ขังประมาณ1 วันเต็มครับผม
หนึ่งวัน
หนึ่งวันใช่ไหมคะ
หนึ่งวัน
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 เท่ากัน
ก็นั่นช่วงวันที่ 7ไปวันที่8
ตรงนู้นน่าจะต่ำกว่า
เนาะวันเดียว
เออ
ตก7ท่วม8ก็8ทั้งวัน
ใช่ ใช่
ที่เราวิ่ง8 ทั้งวัน
ระบายน้ำกัน
ระบายน้ำกัน
มันจะขังไว้วันหนึ่ง
ใช่
ทุกพื้นที่
ได้
เพราะว่าวันนั้นน่ะน้ำในคลองมันก็เต็มสูงวันที่8
อันนี้อย่างนี้เนี่ยระบบในหมู่บ้านคือก็มีสูบออกไปเหมือนกันใช่ไหมพี่
ใช่ครับจะมีออโต้สูบออกไปครับผม
สูบตรง ท้ายหมู่บ้านหรือท้าย
อยู่ อยู่ทางซ้ายของหมู่บ้านครับผม
เข้าไปซ้ายใกล้คลอง
อ๋อเข้าไปอยู่ซ้ายใกล้คลองก็คือสูบออกคลอง
เป็นบ่อบำบัด กี่หลังคานะที่นี่
ที่นี่มีกี่หลังคาเรือนนะครับ
มี247หลังคาเรือน
247
247
ของที่ก็ มากมีคนเราๆน่าจะ600คน
ครับ
เนาะ
ร้อย
นะ
ครับ500-600คน ครับ
นี่ครับ
ก็สภาพน่าจะคล้ายๆกับ
มาตั้งตรง
ข้างๆก็คือท่วมฟุตบาทเหมือนกัน
ไอ้นี่ได้ปะ ตั้งได้
ครับ ได้ครับขอบคุณมากเลยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับก็เดอะแพนกิ่งแก้วเทพารักษ์นะครับก็เป็นโครงการอยู่
โมเดล
ข้างๆกันนะครับก็หมู่22เหมือนกันนะครับ ก็ระดับปัญหาน้ำท่วมที่เกิดก็ ใกล้เคียงกันเลยนะครับท่วมแค่ระดับฟุตบาทนะครับของตรงนี้นะครับแล้วก็ในตัว
ไปโครงการใหม่
หมู่บ้านโครงการเนี่ยก็จะมีระบบ
เป็นของโครงการใหม่
สูบน้ำอัตโนมัติ
ที่ขึ้นมาประมาณ 2-3
นะครับก็จะสูบกลับลงไปที่คลองนะครับ
โน่ โมเดล
ที่นี่ก็ท่วมประมาณวันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปต่ออีกหมู่บ้านหนึ่ง
มีสองหมู่บ้าน
สองหมู่บ้านก็จะมี
ลีโน่ เดินเดินข้างในหน่อย
โมเดิร์น
หน้าเดินเนี่ย
บางนาศรีนครินทร์นะครับแล้วก็พีโน่สุขุมวิทเทพารักษ์นะครับ โหตรงนี้เรียกว่า4โครงการติดกันเลยเนาะ
ครับ
ครับระวังรถครับเดี๋ยวซ้ายก่อนไปพีโน่ทาวน์ก่อน
พีโนทาวจะมีพีโนทาวกับโมเดล
โมเดล
บางนา
บางนาศรีนครินทร์
ศรีนครินทร์นะคะ
โอ้น่าอยู่มากเลย
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ระวังรถนะคะ
ระวังรถนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราลอง สอบถามสถานการณ์หมู่บ้านนี้ หมู่บ้านครับ สอบถามพี่รปภ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้ยกระสอบทรายยังอยู่นี่เลย
อ๋อกระสอบทรายอยู่สวัสดีครับสวัสดีครับพี่รปภสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมจากทีมสสวิทยาบุญชูนะครับของเขต4พอดีวันนี้เก็บข้อมูลน้ำท่วมเก็บข้อมูลคลองแล้วเก็บข้อมูลผลกระทบที่เกิดกับพี่น้องประชาชนนะครับก็เลยอยากถามย้อนไปครับว่าวันที่น้ำท่วมหนักๆวันที่9เนาะที่นี่หมู่บ้านสภาพเป็นยังไงบ้างครับ
ตอนนี้ ปกติครับ
แล้ววันที่ท่วมมันหนักไหม
บ้าน
วันที่ 7 8
ไม่หนักเป็นแค่แอ่งน้ำนิดเดียว
อ๋อแอ่งไหมอ๋อเพราะว่าเมื่อกี้ผมถามสองหมู่บ้านข้างหน้าเขาบอกถึงฟุตบาทเลย
ใช่ถ้าเป็นช่วงหนักๆจะเป็นช่วงข้างหน้านี่ก็
โอเค
ตรงวงเวียนเนี่ยเหรอครับ
เพราะว่า คลองมันน้ำไม่ไหลไม่ไหลผ่านแล้ว
อ๋อแล้วตรงวงเวียนตรงนี้ท่วมไหม
ไม่เข้าใช่ไหม เข้าไหม
ไม่
ข้างนอกนู่นเลยติด
ใช่จะเป็นช่วง
มันก็สูงกว่านะ
สะพาน
ช่วงหน้าหมู่บ้าน
นะ
อ๋อแสดงว่า
ว่าถนนมันสูงกว่านะ
หมู่บ้านนี้สูงกว่าข้างนอกนิดนึง
ดูเหมือนสูงกว่านะ
นิดนึงมั้ง เนี่ยเหมือนสูงกว่า
แต่แค่เป็นแอ่งที่นี่ไม่ได้กระทบหนัก ที่นี่มีกี่หลังคาเรือนนะครับ
215
215ครับ
เรา อันนี้โทษนะคะแล้วกระสอบทรายนี่เป็นของทางเราทางโครงการหรือทาง
หืม
กระสอบทรายอะ
ก็เห็นมีกระสอบทรายอยู่
นี่
ได้ใช้
ของโครงการครับ
อ๋อของโครงการ
อ๋อของคนโครงการเอามากั้น
อ๋อ
แสดงว่าน้ำมันดันออกมาเหรอ
มันจะเข้ามามั้ง
ไม่ได้ออกเหรอ
เขาบอกเป็นแอ่งเฉยๆอาจจะป้องกัน
นะ
อันนี้ก็คือเอาป้องกันเฉยๆแต่ว่าไม่ได้ท่วม
กันน้ำมันดันออกจากท่อเหรอ
ใช่ครับอันนี้ป้องกันแบบน้ำย้อนเข้ามา
อ๋อแต่คือไม่ได้ย้อนเอา
ใช่ ฟุตบาทอยู่ฝั่งแล้วเป็นการที่ว่าน้ำแบบย้อน
อ๋อ
ตอนแรกๆก็เป็นแบบนั้นครับ
ได้ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ โอเค ก็พีโนทาวน์สุขุมวิทเทพารักษ์นะครับไม่ สภาพตรงนี้น่าจะสูงกว่าข้างนอกเพราะว่าจะมีแค่แอ่งน้ำขังเฉยๆไม่ถึงกับท่วมสวัสดีครับ
ค่อยๆนะ
ขึ้นมาบนแบบ
หมู่บ้านใหม่นะใช่ไหมที่เพิ่งมาอยู่ปียัง2
อ๋อ ใช่
ปี 3 ปีแล้วเหรอ
3ปีแล้วเขาย้ายมาเขาก็มี
โอ้ ครับ
ไอ้นี่ละ
อันนี้สจในพื้นที่ครับสจจันเพชร
สวัสดีค่ะเพนค่ะ
แล้วก็ทีมสสในพื้นที่ ได้ครับ
ครับ
ค่ะ
ยินดี
ได้ครับ
ยินดีค่ะ
ครับ
แสดงว่าหมู่บ้านนี้
วันนี้ทีมสสวุฒินันท์ด้วยค่ะ
ได้ครับผมขอบคุณมากเลยเดี๋ยวดูแลคลองทุ่งช้างให้สะพานนี้เรียกคลองทุ่งช้าง สองคลองน้ำมันก็จะไปออกคลองช้างและคลองควายนะฝั่งตรงข้ามเรา
ค่ะ
ตอนนี้ตามไอตัวระบายน้ำไอตรงคลองขุดให้ออกเร็วๆครับผม
ก็เดี๋ยวฝนมาอีกค่ะแต่ในหมู่บ้านเราดีหน่อยไม่ค่อยท่วมเยอะเท่าไหร่แต่ก็เดี๋ยวจะก็คือทาง
โอ้ ครับ
กรมชลนะต้องพร่อง
อยู่3 ปีก็ทันเลือกตั้ง ทันใช่ไหม
เลือกค่ะ
<laughs>
โอ้ยขอบคุณมากเลยครับ
ไปเฝ้าคะแนนด้วยเหรอครับ
โอ้
เหรอ
อ๋อ
อ๋อ
สุดยอดขอบคุณมาก
หัวหน้ามา
ขอบคุณมากขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ในหมู่บ้านใช่ไหมขอบคุณมากมากคุณอะไรคะ
พิรดาเลยครับพิรดาอยู่โมเดล
คุณระดาคุณระดา
ครับ
ใช่
นะครับ
อยู่ที่เดียวกันกับน่าจะน้องต่อไม่อยู่
ครับผม
น้องต่อ
เชียร์นะคะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากมาก
พี่รดา
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ได้ครับเดี๋ยวให้ตามเพจเรา
ไปถ่ายบอร์ดตอนเลือกสสหรือว่าเลือกอะไรเลือกสจ
ครับผม อบจ
โอ
อบจนี่บอ้ร์ดอยู่ข้างหน้าใช่เออค่ะเขาบอกว่ามีเขาบอกอยู่ว่ามี
ลงเมกาโฮม
จิตอาสาเข้ามาถ่ายให้ตอนคะแนนพี่อะนะ
โอเค
ใช่ไหมคะ
ขอบคุณมากมากนะ
โอเคเดี๋ยว
ได้ขอบคุณมากขอบคุณครับ
ขอบคุณ ขอบคุณดีมากที่เจอตัว
ครับ
รถขยะวนจ้ะ
ก็คือแบบว่า ไม่ว่าใครเลย